สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับในส่วนของลูกปืนแบริ่งนะครับ หรือเราเรียกว่าตุ๊กตานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นในรูปว่ามันมีลักษณะเหมือนเอียงนะครับ จริงๆแล้วลูกปืนตัวนี้มันเอียงได้นะครับ รูมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ทำไมมันเอียงมาถึงขนาดนี้ ตัวลูกปืนนะครับ ประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของเสื้อก็คือตัวสีเขียวๆ ส่วนของลูกปืนนะครับ ก็จะเป็นสีเงิน ตัวนี้นะครับ มันเป็นคนละส่วนกัน สามารถถอดประกอบเข้าด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นจะรู้สึกตกใจนะครับ ว่า เอ๊ะ ทำไมลูกปืนมัน มัน มันเสียหรือเปล่านะครับ จริงๆมันไม่ได้เสียนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของตัวแบริ่งตัวนี้ที่มันให้ตัวได้นะครับ ก็เกิดจากเราเจาะรูนะครับ ในบางครั้งเราไม่ได้เจาะรูที่มันแม่นมากนะครับ มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อน หนึ่งมิล สองมิลนะครับ ตัวลูกปืนแบริ่งตัวนี้มันให้ตัวได้ก็จะช่วยได้นะครับ ในลักษณะที่เราเจาะอาจจะเอียง แล้วเสื้อเพลามันเอียงตามนะครับ แต่ลูกปืนก็ยังหมุนในแนวตรงอยู่นะครับ ทำให้ลูกปืนนะครับ ไม่เกิดการเสียดสี แต่ถ้าเกิดว่าลูกปืนนะครับ มันฟิกตายตัว มันให้ตัวไม่ได้ เวลาที่เราหมุนไปด้วยความเร็วรอบสูงๆนะครับ ลูกปืนก็จะเกิดการเสียดสีนะครับ ทำให้ลูกปืนแตก ลูกปืนเสียได้ง่าย แบบนี้นะครับ แบบในวิดีโอนี้นะครับ จริงๆแล้วมันสามารถหมุนเข้าหมุนออก หรือมันเอียงได้นะครับ มันเหมือนจะหลุด แต่จริงๆมันไม่ได้หลุดนะครับ มันมีเดือยอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ มันมีเดือยอยู่ มันสามารถพลิกไปพลิกมาได้ แต่มันไม่หลุดออกจากตลับ นอกจากว่าเราจะตั้งใจถอดนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็วางตำแหน่ง ถ้ามันไม่ตรงเราก็ยังให้ตัวได้ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูในส่วนของการเจาะรูของตัวจุดยึดแบริ่งนะครับ ในรูปเนี่ยเราจะเจาะรูได้ขนาดที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันตรงนะครับ แต่ในบางครั้งบางท่านนะครับ เจาะรูไม่ตรง มันมีการเยื้อง หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ ตัวนี้เราก็ให้ตัวได้นะครับ แล้วก็ตัวเพลาก็จะหมุนได้ปกตินะครับ ถึงแม้เสื้อเพลาจะเยื้องนะครับ ฝากบอกเพื่อนๆไว้ว่าไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดเราเจอปัญหาลูกปืนแบบนี้นะครับ ถ้ายังไงแล้วฝากกดติดตาม ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ